ไฟพร้อม พร้อมที่จะทำการจุดนั้นเทพบุรพาหนึ่ง ตัวเต็งเช่นกันนะครับไม่ใช่ตัวเกรงนะครับ จุดแล้วครับ ไฟลุก โอ้ ว้า ไฟพร้อม พร้อมที่จะทำการจุดนั้นเทพบุรพาหนึ่ง ตัวเต็งเช่นกันนะครับไม่ใช่ตัวเกรงนะครับ จุดแล้วครับ ไฟลุก โอ้ ว้า เอาบังเกอร์ด้วยนะครับ ทุกบ้างเราต้องปฏิบัติตามกฎ ตามกติกาเช่นเดิม และแล้วสิ่งที่ช่างภาพทุกสำนักรอคอยก็มา แตกสวยงาม เข้าไปเลยครับบังสุดท้าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้แก่ทีมงานชัยวิสิทธิ์เหินฟ้า โล แห่งประจำค่ายมา
นี่คือพี่ดัง
มาลงมาเลยครับมาเลย ครับ แล้วครับจุดแล้ว แน่แน่ แล้ว มาแล้วครับตอนหลังบังเกอร์แล้ว แน่แน่ แล้ว ขอให้ถอยออกไปนะครับถอยออกไป
นะตามเวลาที่เราขอไว้ใช่ไหมครับ
ท่านผู้ชมขอให้ถอยออกมานะครับ เวลา ที่เราขอ